ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสเตอร์ดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก ยู วี บี และ ยู วี ซี อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น โจโจบา coconut oil อะโวคาโด อะโลเวล่า เป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามิน อี ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ เอส แอล เอส ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับ มิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อ่ะเรื่องที่ผมบอกว่าผมเห็นวันนี้แหละ นะเห็นนายชัยธวัฒน์เขาออกมานี่ต้องอธิบายให้ฟังนะผมว่านะบางทีเรื่องเหล่านี้เขาไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ เออ คือจนวันนี้ผมว่านายชัยธวัฒน์และก็พรรคส้มทั้งหลายนี่ไม่เข้าใจว่าตัวเองเจอกับอะไร นะ เนี่ยล่าสุดนี่เองฮะก็คือป้ายสีไปยังเชียงใหม่ นะ คือนายชัยธวัฒน์นี่ก็โพสต์นะครับเนื่องจากว่าไปเจอลายหลุดนะ นะครับลายหลุด ซึ่งเป็นทางเป็นลายที่ทางนายอำเภอนี้ก็ส่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโดยทางไลน์นี้ก็บอกว่า
แต่ทั้งนายอำเภอเออโทษนะปลัดส่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทางไลน์นี้ก็บอกว่าท่านนายอำเภอได้มีวอศูนย์ให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ ที่มอบหมายนะ ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตร ผู้ใหญ่บ้านกำนันติดตามบันทึกภาพกิจกรรมของพรรคประชาชนรายงานให้ทราบครับ พูดง่ายๆว่าอันเนี้ยเป็นลายหลุดซึ่งเป็นการสั่งงานจากปลัด ไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรให้ไปตรวจการไปดูไปเก็บข้อมูลนะครับการหาเสียงของพรรคประชาชน นะครับที่ทางเหนือมั้งนะเข้าใจว่าทางเหนือนะฮะนายชัยธวัฒน์ก็เอาตัวเนี้ยมาแปะ แล้วก็โพสต์ทำนองจะใส่ร้าย รัฐบาลนะนะครับนะฮะ นายชัยธวัฒน์ก็บอกว่าสองวันนี้เริ่มงานปีใหม่ด้วยการมาช่วยหาเสียงให้ทีมอบจเชียงใหม่ลำพูนของพรรคประชาชน การเลือกตั้งอบจคราวนี้นอกจากจะผิดปกติที่จัดเลือกตั้งวันเสาร์นะครับทำให้หลายคนติดงานไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์แล้วยังน่ากังวลว่าอาจจะมีการใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ผู้สมัครบางคนหรือบางพรรคด้วยนี่ใส่ลายแล้วนะฮะ คำว่าใช้อำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ผู้สมัครบางคนหรือบางพรรคนี่นะถ้าทางเชียงใหม่นี่ก็สู้กันอยู่แค่นี้ นะคือพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ใช่ไหม แล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยสู้กันเรียกว่าค่อนข้างหนักทางเหนือเนี่ยเป็นลักษณะนี้ไม่ว่าแล้วก็เชียงรายด้วยนะ อ่ะทีนี้เชียงใหม่เนี่ยนายชัยธวัฒน์ก็พูดทำนองว่าเนี่ยแหละครับเหมือนกับว่ารัฐบาลสั่ง แต่ก็อย่าลืมนะอันนี้เป็นรัฐบาลผสม นะครับรัฐตัว กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัด นายอำเภอเนี่ยอยู่ในการปกครองของกระทรวงมหาดไทยอยู่ในมือของนายอนุทินนะ ไม่เกี่ยวข้องอะไรนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งไปสั่งไม่ได้นะจ๊ะจะบอกให้ฟังถ้าสั่งก็ต้องสั่งผ่านนายอนุทิน ทีนี้ก็เหมือนกับว่านี่รัฐบาลนี่นะครับกลั่นแกล้งเขาอะ เขาหาเสียงแล้วก็จะส่งกำนันผู้ใหญ่บ้านไปลงอ่ะนะผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้แบบนี้ชัยธวัฒน์ฟังนะ คืออย่ามองอะไรคับแคบเกินไป อันนี้เป็นลายหลุดนะ นะอันนี้เป็นลายหลุดแค่หนึ่งกรณีถูกไหม ถูกไหมฮะบังเอิญเป็นกรณีของพรรคประชาชนหรืออาจจะมีกรณีของพรรคอื่น เช่นเอ้ย สั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ไปตรวจดูนะครับ พวกที่หาเสียงของพรรคเพื่อไทยด้วย พรรคภูมิใจไทยบ้าง พรรค ประชาพลังประชารัฐด้วยหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ นะครับอันนี้เราไม่รู้ เพียงแต่ทางเหนือเนี่ยก็หาเสียงแข่งกันอยู่สองพรรคพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน นะครับทีนี้ลายหลุดตัวนี้เป็นของประชาพรรคประชาชนคุณก็เอามาหากินแบบนี้ เอามาหาแบบกะดราม่านะฮะเรียกคะแนนเสียงของบรรดาด้อมส้มว่าตัวเองโดนรังแกด้อมส้มมาช่วยเลือกผมเยอะๆผมโดนรังแกปัดโถเอ้ยนี่คือหนึ่งประเด็นนะ ประเด็นที่สองชัยธวัฒน์ ผมอยากให้คุณรู้เอาไว้นะ สถานการณ์ของพรรคคุณเนี่ยมันไม่เหมือนพรรคอื่นบอกตรง นะครับเพราะพรรคคุณเนี่ยนะครับมันมีป้ายแปะอยู่นะฮะเรื่องของ ความปลอดภัยทางความมั่นคงของชาติ พูดง่ายๆศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเคยมีคำวินิจฉัยนะครับว่าพวกคุณเนี่ยมันล้มล้างการปกครอง นะครับอ่ะอันนี้ข้อเท็จจริงถูกไหม ชัยธวัฒน์เนี่ยจะสอนให้ฟังนะเผื่อชัยธวัฒน์ไม่รู้ว่าจนป่านนี้จนกระทั่งพรรคแม่งโดนยุบไปแล้วมันยังไม่รู้เลย ว่ามึงเล่นกับอะไร มึงยังไม่รู้เลยอย่าบอกว่าเล่นกับอะไรเบื้องสูงเบื้องสูงไม่ใช่นะชัยธวัฒน์มึงฟังให้ดี อคติปลอบใจตัวเองอะนะครับแล้วก็ไปเที่ยวโทษคนนู้นคนนี้แม่งไม่รู้จักดูตัวเอง ผมจะบอกให้นะว่าสิ่งที่คุณไปยุ่งเนี่ย นะครับ มันอยู่ในหมวดความมั่นคงของชาติ สิ่งที่คุณไปยุ่งนั่นน่ะที่คุณไปเริ่มต้นเอาไว้นั่นน่ะแล้วจนมีคำพิพากษาว่าคุณเนี่ยล้มล้างการปกครองเนี่ยมันอยู่ในหมวดความมั่นคงแล้วชัยธวัฒน์รู้ไหมว่าหมวดความมั่นคงมันแตกต่างจากกฎหมายฉบับอื่น มากมาย หมวดความมั่นคงคืออะไรท่านรู้ไหม เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภัยของชาติ นะครับคือใครก็ตามมาคุกคามชาติเราเนี่ยไอเนี่ยถือเป็นภัยของความมั่นคงของชาติ เหมือนกับถ้าเกิดว่ามีประเทศอื่นมาลุกลานประเทศเราเนี่ยภัยของความมั่นคงแห่งชาติบางทีก็เกิดขึ้นในประเทศก็เรียกว่าไอเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติมันตราหน้าคุณไปแบบนั้นแล้ว ทีนี้คุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณอยู่ในลักษณะของภัยแห่งความมั่นคงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างที่พวกคุณไปแตะหนึ่งสองนะครับแล้วคุณก็ไป โดนจับใช่ไหมหรือไม่โดนจับก็แล้วแต่แล้วมีคนมาตามมาตามคุณถึงบ้านอ่ะ คุณไปไหนเขาตามเที่ยวถ่ายรูปคุณอะไรนั่นน่ะ อย่าไปโทษพวกเขานะ นี่คือระบบ คุณจำไว้เลยพอคุณไปยุ่งกับหน่วยงานความมั่นคงปั๊บพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยความความมั่นคงทั้งหมด มันไม่ได้มีแค่ตำรวจ มีทหารสี่เหล่าทัพ สามเหล่าทัพตำรวจหนึ่ง นะครับองค์กรความมั่นคงต่างๆหน่วยงานมหาดไทย ทั้งหมดรวมอยู่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ไปยุ่งกับความมั่นคงเขาจะไม่ยุ่งกับคุณเลย เออเขาจะไม่ยุ่งเลย เพราะเขาไม่ใช่หน้าที่ของเขาแต่เมื่อไหร่คุณไปแตะเรื่องความมั่นคงเนี่ยครับหน่วยงานความมั่นคงกรมนทั้งหลายเนี่ยครับมันจะโฟกัสทำงานโดยอัตโนมัติ นี่คือระบบ ชัยธวัฒน์ ไม่ใช่แค่นี้พวกคุณทั้งหลายจะโดนติดตามเนี่ยลักษณะเนี้ยแต่เขาตามตามหน้าที่ถ้าไม่ทำก็โดนด่าไม่ทำก็ ก็เป็นปัญหาอีกมหาดไทยไม่ทำก็เป็นปัญหาอีก เพราะระบบมันเป็นอย่างนั้นคุณอย่าไปโทษว่าใครสั่งไม่ใช่ครับมันเป็นระบบผมบอกให้ฟัง มันเป็นระบบ
เขาถึงมีคำพูดในประเทศนี้ไง ที่บอกอย่าท้าทายระบบไง เนี่ยที่เขาพูดให้ฟัง เมื่อคุณไปยุ่งกับมันมันก็จะมายุ่งกับคุณ แบบนี้แหละผมนี่รู้ดี ผมถึงไม่ยุ่งเลยแม้แต่นิดเดียวตั้งแต่ต้นเพราะผมรู้ว่าผมเอาไม่อยู่หรอก ถ้ามันเลยเถิดไปถึงระดับความมั่นคงปั๊บนี่คุณนะต่อให้คุณอยู่ต่างประเทศก็ไม่รอดบอกให้ฟัง จริงๆมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเขาเขาบอกว่าถ้าคือคุณจะเป็นจริงไม่เป็นจริงนี่เรื่องหนึ่งนะ เข้าใจปะคุณก็ว่าไปว่าคุณไม่ได้เป็นความมั่นคงแล้วแต่คุณนะ เออ ทีนี้คุณมีคำพิพากษาของศาลไงแปะเข้าไปไม่ต้องมาเถียงว่าเฮ้ยจริงไม่จริง มันไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือตอนนี้คุณอยู่ในเครือข่ายเนี่ยลักษณะนี้และระบบก็ทำงานตามนี้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจถ้าพรรคคุณจะโดนข้าราชการต่างๆเขาตามถ่ายรูปคุณอะไรต่างๆนี่ขอให้คุณเข้าใจว่านี่คือเพราะคุณไปยุ่งกับระบบ ระบบก็มายุ่งกับคุณ แล้วเอาจริงนะ การหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่ปีหกหกแล้ว ไม่ใช่เพิ่งตอนนี้ เขาตามคุณตั้งแต่ปีหกหกแล้วเล่าให้ฟัง ทำไมผมรู้รู้ป่ะ เพราะว่าตอนที่ศาลก่อนจะพิพากษาคุณว่าล้มล้างการปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเรียกกรมน นะครับเขาเรียกหลักฐานจากหน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วย เทียบรูปถ่ายสิ่งที่คุณทำอ่ะ เออนั่นน่ะปีหกหกอ่ะนะนะเก่งกาจกันยังไงนะก็เรียบร้อยครับ นั่นแหละครับเขาตามถ่ายคุณทุกกระเบียดนิ้วเลยติดตามคุณทุกอย่างเพียงแต่เขาก็มองเห็นว่าคุณไม่ได้อันตรายขนาดจะนะล่มชาติล่มเมืองได้ก็ไม่ได้มีอะไรก็ปล่อยไป แต่นี่คือระบบ จะหนักจะเบา เจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่ครับ เมื่อไหร่คุณไปแตะตรงนี้มันจะมีคนทำงานทันที และเป็นพนักงานที่ไม่ได้เป็นปกติ ไม่ได้มาทำงานตามปกติอย่างประชาชนทั่วไปไม่ใช่คุณจะเป็นคนพิเศษ ที่เขาจะดูแลคุณพิเศษเลยจะบอกให้ฟัง นี่ผมเล่าให้ฟังนะนี่คือระบบซึ่งนายชัยธวัฒน์อาจจะไร้เดียงสา อายุมากหน่อยแต่สมองอาจจะอายุน้อยหรืออาจจะไม่เคยมีประสบการณ์อะไรมากมายในชีวิต ก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันไปแตะกับอะไรบ้างไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันเลยคุณไม่มีใครมาสั่งครับระบบมันทำงานของมัน นี่เล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้เอง นะครับแล้วน่ากลัวคุณผมบอกให้ฟัง ผมอยู่ต่างประเทศแม่งตามไปนู่นน่ะ แต่ดีว่าผมไม่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะไม่ได้อยู่ในเครือข่ายเคยเล่าให้ฟังแล้วนะผมอยู่ต่างประเทศ อ่ะเล่าให้ฟังก็ได้ เวลาที่มีคนมาตามเราที่ต่างประเทศ ฝั่งเราก็มีสายเพราะผมอยู่ในประเทศที่เขาเรียกว่า ดูแลเราอ่ะ เพราะฉะนั้นฝั่งเราจากนั้นก็แข็งแรง ไอ้ฝั่งที่มาก็แข็งแรงเพราะฉะนั้นเวลามานะครับงานข่าวมันทำงานกันหมด
ฝั่งเราก็มีงานข่าวฝั่งเขาก็มีงานข่าว นะครับเวลาเขาข้ามแดนมาปั๊บงานข่าวทางนี้ก็จะรายงานจะบอกพวกเราเลย เฮ้ยขณะนี้ มันมาแล้วนะเออ มีหมายมาแล้วนะมีอย่างงู้นอย่างนี้มาแล้วมีอย่างนี้ทีนี้มันจะมีสองลักษณะ เขาจะบอกเราแบบนี้ อ่ะตอนนี้ตำรวจมาโอ้ยตำรวจมาสบายไม่มีปัญหาตำรวจมาก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับเพราะระบบรัฐมันก็ต้องคอนแทครัฐด้วยกันถูกไหมครับ ก็หาเราไม่เจอหรอกเพราะรัฐเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วย นะครับ อ่ะทีนี้มาคอนแทครัฐก็ไม่รู้เรื่องกัน นะไอ้หน่วยงานตำรวจเนี่ย ก็จะมีชื่อผมอยู่ นะครับเพราะว่าผมทำผิดกฎหมายปกติ นะตำรวจเนี่ยอย่างไอ้โจ๊กเนี่ยเคยไป นะโจ๊กเนี่ยเคยไป เสร็จแล้วก็เนี่ยก็อ้าเนี่ยมีมีตำรวจมาเขามีรายชื่อพี่โด่งนะในหมายตำรวจนี้อ่าโอเคก็โจ๊ก แต่มันมีหมายหนึ่ง ซึ่งจะไม่มีชื่อผมเลย อันนี้น่ากลัวมากเวลามามันจะไม่มาแบบ เสียงดัง นะครับมันจะไม่มาแบบหน่วยงานราชการ เออ แต่มันมาแบบ สายลับมาแบบใต้ดินนะ แต่ถามว่างานข่าวรู้ไหมรู้ เขาก็จะบอกเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยตำรวจหรืออะไรหน่วยงานความมั่นคงอ่ามีชื่อใครบ้างไอ้โด่งไม่มี ผมถึงรู้ไงว่าเวลาที่คุณไปแตะระบบมันจะทำงานแยกกัน ผมไม่มีในชื่อในหน่วยงานความมั่นคงคุณ นะครับแต่ก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่หลายรอบ แต่เล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชัยธวัฒน์ก็ต้องรู้นะ ว่า หน่วยงานความมั่นคงของชาติเขาก็ทำงานของเขา คุณก็ไปยุ่งกับเขาคุณไปถ้าคุณไม่แน่พอนะผมถึงบอกให้ฟังว่า คุณจะทำงานนี้ แค่ ที่คุณมีอยู่อ่ะมันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้บอกให้ฟัง เข้าใจปะ คุณเอาไข่ไปกระทบหินเปล่าๆไอ้ความไร้เดียงสาของคุณที่คุณคิดว่าเนี่ยเอาเด็กๆออกมาจนติดคุกติดตารางกันหมดเนี่ยผมเตือนตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ คุณไม่มีองค์ประกอบเยอะเลยถ้าคุณจะทำเรื่องนี้องค์ประกอบมันมีอีกมากกว่านี้นะคุณมีแค่นี้ไม่ได้แค่นี้มันคือคล้ายๆเวลาที่คุณเห็นประเทศอื่นเขาทำสำเร็จคุณเห็นแต่ยอดน้ำแข็งยอดเขาน้ำแข็ง คุณไม่เห็นว่าข้างหลังเนี่ยใต้ใต้ใต้ทะเลเนี่ยมันมีอะไรอยู่ คุณเห็นประเทศอื่นก็ทำเอ้ยเห็นไหมประชาชนปฏิวัติเรื่องจริงแม่ง ไอ้ที่อยู่ข้างล่าง พวกคุณไร้เดียงสาเกินไปที่จะรู้ หรือโง่ก็ไม่รู้นะแล้วยังจะยังจะทำเรื่องใหญ่เนี่ย เออนะครับก็เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณโดนเนี่ยบอกเลยว่า คุณไม่ต้องมาโวยครับมันเป็นเรื่องที่คุณไปทำไว้เอง นี่อย่ามาบอกผมอีกนะว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำเขามีสิทธิ์จะทำเถียงนู่นไม่ต้องเถียงตรงนั้นผมไม่ได้เถียงตรงนั้นนะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณจะเรียกร้องอะไรเนี่ยนะผมผมว่าไปเพราะนั้นไม่เกี่ยวแต่นี่ผมเล่าให้ฟังว่าระบบมันเป็นแบบนี้ ในเมื่อคุณคิดจะไปยุ่งกับตรงนี้คุณก็ต้องพร้อมที่จะรับมือกับระบบ เข้าใจไหม เหมือนน้องๆเนี่ยโดนน่ะที่บอกเอ้ยทำไมตามนักศึกษาเขาก็ไม่อยากตามหรอกคุณรู้ป่ะ แต่พอคุณไปยุ่งกับเนี่ยความมั่นคงปั๊บเขาก็มีหน้าที่ต้องไปตามคุณนะเขาเหนื่อยจะตายขี้เกียจจะตาม แต่เขาต้องไปไม่ไปก็ โดนอีก เจ้านายด่าอีกหนึ่งห้าเจ็ดอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำเรื่องนี้ คุณดูก่อนว่าคุณพร้อมแค่ไหน ที่คุณเริ่มต้นมามันจบตั้งแต่ต้นแล้วผมบอกให้ฟัง ผมเคยเตือนแล้วว่าอย่าขึ้นไป วันนั้นเอาแค่ไล่ประยุทธ์ก็จบ นะ นะครับก็จบแล้ว ไม่นะครับ ฝันไปนู่นสมศักดิ์จงศักดิ์เจียมไปกันใหญ่เลยนะไปกันหมดนะครับไปกันหมดเลย แล้วถามว่ามีอะไรรับมือไหมไม่มีแล้วตอนนี้มันจำเป็นมันเป็นสิ่งที่พวกคุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำไปอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าผิดหรือถูกนะ แต่มันไม่ระบบแบบนี้คุณทำไปคุณต้องรับให้ได้ แล้วอย่าเอามาป้ายสีเพื่อไทยไม่ใช่นะ นะครับเนี่ยแล้วแล้วเอามาใช้อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสันดานไม่ดี ตัวเองทำเองแล้วก็เจอระบบเองก็จะไปบอกให้เพื่อไทยกลั่นแกล้งเอามาหาเสียงเงี้ยดราม่าอย่างเงี้ยมันทุเรศชัยธวัฒน์ นะครับทุเรศ แล้วเอาจริงๆนะ แล้วคุณจะกลัวอะไร แต่ผมถามหาเสียงเนี่ยจริงๆเขาก็ถ่ายรูปกันหมดแหละ จริงๆนะทุกพรรค จริงๆ ผมหาเสียงมากี่ครั้งแล้วเนี่ย สมัยไอ้ประยุทธ์ก็ถ่ายพวกเราก็เคยโดน สมัยหาเสียงโอ้ตั้งแต่ห้าสี่ไอ้อภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลมันก็ถ่าย อย่างเงี้ย นะครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรกูก็ชนะมาได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไร ถ่ายรูปก็คือถ่าย ใช่ปะ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดอะไร มันก็ไม่มีอะไรคุณอย่าเอามาหาเสียงแบบนี้มันทุเรศ มันทุเรศชัยธวัฒน์ เวลาหาเสียงนี่ไม่มีแล้วเหรอไอ้แบบว่านโยบายอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ ไม่มีอะครับ พรรคนี้มันไม่มีพรรคเนี้ย เขาไม่มีครับเนี่ยเขามีแค่เนี้ย เชียงใหม่อบจเชียงใหม่เนี่ยตรงไปตรงมาไม่ตบัดสัตว์หนูโดนแกล้งโอ้ยมาถ่ายรูปหนูมึงมีแค่นี้จริงๆชีวิตมึงอ่ะ ดูที่พรรคเพื่อไทยเขาหาเสียงยังไงเชียงใหม่น่าอยู่ แพทย์เฉพาะทางใกล้บ้านโรงไฟฟ้าจากขยะศูนย์กลางอัดฉีดอีเวนท์ทุกระดับเนี่ยแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะบริหารโปร่งใสรถประจำทางไฟฟ้า นี่ เลือกเขาแล้วจะได้อะไรเห็นไหมแล้วเลือกคุณได้อะไร ตรงไปตรงมาไม่ตบัดสัตว์แน่ใจเหรอชัยธวัฒน์ <laughs> เฮ้ยทุเรศว่ะจริงๆนี่ยังจะตรงไปตรงมาไม่ตบัดสัตว์กันอยู่อีกเหรอ หาเสียงนายกอบจเชียงใหม่คำขวัญ น <laughs> โยบายตรงไปตรงมาไม่ตบัดคือบอกว่ากูดี กูไม่ตบัดสัตว์กูตรงไปตรงมา มึงยังไม่จบกันอีกนะเรื่องตบัดสัตว์ จนวันนี้ลุงไปอยู่กับพวกมึงหมดแล้ว <laughs> ยังไม่จบอีก อ่ะ หนึ่งนะเอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตบัดสัตว์ก่อน นะ หนึ่ง นะครับผมบอกให้ฟังว่า เพื่อไทยไม่เคยสัญญากับพวกมึง ที่บอกจะไม่ร่วมลุงอะไรนั่นน่ะ จริงเขาไม่ได้สัญญากับมึง เขาไม่ได้สัญญากับพวกคุณที่คุณมาด่าเขาอยู่เนี่ย เพราะคุณไม่ได้เลือกเขา ใช่ไหมเขาตบัดสัตว์กับคุณเหรอ ฮะ เขาสัญญาอะไรกับคุณคุณไม่ได้เลือกเขาอ่ะ นู่นตบัดสัตว์นู่นไอ้สามพันบาทนั่นน่ะ เบี้ยคนชรานั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะเขาสัญญาไว้กับคุณพรรคไหนอ่ะสัญญากับคุณแล้วคุณก็เลือกเขานั่นน่ะแล้วเขาก็โกหกคุณนั่นน่ะ นั่นแหละตบัดสัตว์ นั่นแหละไอ้โกหกมันหลอกคุณ ผมพูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งมาจนหลังหลังเลือกตั้งผมบอกแล้วมันหลอกคุณผมพูดอย่างเงี้ยจนปากจะฉีก มันหลอกคุณผมพูดกับคุณตั้งแต่ตอนนี้ก่อนเลือกตั้งอีก อ่ะพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บแทนที่จะด่าไอ้พรรคนู้น ดันมาด่าพรรคนี้บอกตบัดสัตว์อ่ะมันโทษนะเสือกอะไรด้วย นะไอ้คนที่เลือกเพื่อไทยมีใครเขาบอกเพื่อไทยตบัดสัตว์ไหม มีไหมครับอ่ะใครที่เลือกเพื่อไทยแล้วบอกเพื่อไทยตบัดสัตว์มีไหม ทำไมไม่ทำไมทำไมไม่มีเพราะอะไร เพราะคุณคุณใส่ร้ายเขาคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยทุกคนทุกวันนี้เข้าใจบริบทครับ เขาฟังคำหาเสียงของเพื่อไทยดีครับ ไม่ใช่พูดเนี่ยหากินเอาตัวนี้มาด่าเขาหากิน ตัวเองไม่มีอะไรดีก็ไปเที่ยวด่าคนอื่นเขาเรียกว่าอยากจะสูงก็ต้องเหยียบคนอื่นนะเพราะตัวเองเตี้ย ใช่ไหมตัวเองเตี้ยเขาสูงกว่าอยากจะสูงกว่าเขาก็ต้องขึ้นต้องเหยียบเขา มันถึงจะชนะได้อย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีปัญญาสูงเองไม่มีปัญญาชนะเองด้วยความสามารถตัวเองต้องเหยียบคนอื่น แล้วถามว่าที่คุณพูดกับเขามันจริงไหมถ้าจริง นะครับคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยวันนี้เขาด่าเพื่อไทยเองคุณไม่ต้องเสือก ถ้าเขาตบัดสัตว์เนี่ยผมจะด่าเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เลือกคุณไม่ต้องเสือกว่าเขาตบัดสัตว์มึงไปด่าพรรคมึงนู่นที่มึงเลือกแล้วมันตบัดสัตว์อะไรกับมึงบ้างค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบทำไหม สามพัน ทำไหมมันทิ้งหมดเลยแล้วมันบอกเอาหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวนั่นแหละตบัดสัตว์มึงไปด่ามัน นะครับ แล้วพรรคนี้ เพื่อไทยเนี่ยถามว่าประชาชนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทย ว่าพรรคเพื่อไทยไหม ทำไม เพราะเขาฟังดีครับ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่า จะไม่ร่วมลุงถ้าแลนสไลด์ คือถ้าเราสามารถครองเสียงได้เกินสองร้อย สองร้อยสามสิบ นะครับก็ไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องดึงพรรคเหล่านั้นมาร่วม เพื่อจะต้องเป็นรัฐบาล เขาพูดแบบนี้เงื่อนไขเช่นนี้ครับแต่พวกคุณเอามาพูดไม่หมดเอามาตีกินด่าเขาตั้งแต่ปีหกหกยันตรงตรงวันนี้ เสร็จแล้วอ่ะเขาทำจริงไหมเอามานะครับเอาแต่พรรคไม่เอาลุง
อันเดียว
ก็มีเหลือลุงเดียวที่แม่ง
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
นะตะแบงยังจะอยู่ต่อจนถึงทุกวันนี้ก็เขาถีบออกไปแล้วตอนนี้ไปร่วมกับพวกคุณแล้ว ทุกวันนี้คนร่วมลุงเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยแต่คือพรรคประชาชน
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
สบู่น้ำผึ้งไวน์แดง สบู่ก้อนนี้คุณผู้หญิงชอบ เพราะนอกจากจะมีกลิ่นหอมมากกว่าสบู่สีอื่นๆแล้วยังมีส่วนผสมหลักคือไวน์แดง ไวน์แดงดียังไง ไวน์แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระครับ จะช่วยดีท็อกผิวอย่างอ่อนโยนจึงลดริ้วรอยความหมองคล้ำ ลดฝ้าลดกระรอยเหี่ยวย่นอันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ท่านดูอายุมากกว่าวัยเมื่อใช้ต่อเนื่องผิวจึงดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ แน่นอนครับยังผสม shea butter และน้ำผึ้งด้วยจึงช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านจึงดูสดใสยิ่งขึ้นสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จนอาจลืมโลชั่นหลังอาบน้ำไปเลย สบู่มิสดีทุกก้อนใช้น้ำมันจากธรรมชาติด้วยกระบวนการผลิตแบบเย็นเพื่อคงคุณค่าส่วนผสมธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุด ปราศจากสารเพิ่มฟองสารฟอกขาวสเตียรอยด์เด็กสตรีมีครรภ์ก็สามารถใช้ได้ไม่ต้องกังวล รักธรรมชาติรักผิวรักสุขภาพต้องใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ดีต่อคุณดีต่อธรรมชาติ
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดีขอบพระคุณมากครับ